อ่ะหวัดดีครับผม บ้านนาฮ้องเต้นะครับ วันนี้มาเปิดเตาถ่านตั้งแต่ประมาณตีห้าครึ่งนะครับเนาะ อ่ะบรรยากาศอันยังมืดๆอยู่เนาะ แนมเห็นอิหยังบ่ครับ มาเคลียร์ดินออกเรียบร้อยเนาะ ยกฝาขึ้นนะขออนุญาตยกฝาแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ เปิดฝาออกมาแล้วเนาะครับเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ จะได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะถ่านเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าโอเคอยู่เนาะใหม่อยู่เนาะครับเนาะก็ใหม่ดีอยู่ ไหนเบิด ใหม่ดีอยู่เนาะครับเนาะ ได้การอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าท่อนใหญ่จะไหม้เบิดบ่แต่คิดว่าไหม้เบิดอยู่นะ โอเคอยู่ดอกครับผม แต่เก็บถ่านแล้วมาถ่ายอีกรอบหนึ่งครับผม
หลังจากที่เราเอาถ่านขึ้นเรียบร้อยเนาะครับเนาะ หลังจากที่เราเอาถ่านขึ้นเรียบร้อยถ่านใหญ่ๆนี่แตกเบิดนะครับเผาเป็นถ่านเบิดเลยนะครับเนาะ เป็นถ่านเบิดเลยเนาะ นี่เนาะ อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ นะครับแตกออกเบิดเลย เป็นถ่านเบิดเนาะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามสิบเส้นก็มีนะครับเนาะท่อนใหญ่ ท่อนใหญ่นี่ท่อนนี้ นี่ก็แตกออกเบิด นี่นี่ท่อนใหญ่เติบอยู่เนาะ ฝ่ามือกว่าๆ เผาแตกเบิดอยู่เนาะผมเอาขวาน แต่ผมจะเอาขวานมาสับให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันแตกจริงบ่ อ่า แตกเนาะครับเนาะนี่ เผาเป็นถ่านเบิดเนาะ อันนี้คือถ่านที่ได้เนาะ ก็สิประมาณสามสอบกว่าๆสี่สอบ ได้ประมาณนี้แหละครับ เรามาเบิ่งเตาเนาะเตาเราพ้อปัญหานะครับบัดนี้ เตาเราพ้อปัญหา คือ ดินทรายรอบข้างนี่นะครับเราดินทรายรอบข้างนี่ มัน มันมันทรุดลงไปแล้วมันไปกองอยู่พื้นเบิดเนาะทรุดลงไปแล้วมันไปกองอยู่พื้นเบิด ผมก็เลยทำการเคลียร์ออกแล้วครับผมก็เลยหาฮอยรั่ว ฮอยที่มันไหลลงก็เอาดินเหนียวอุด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 ไว้เบิดนะครับเนาะ แล้วก็เอาไม้ หาไม้เนาะครับเนาะ ไม้นี่มาแทงรอบข้างมันนี่ แทงเพื่อจะให้ดินทรายมันไหลลงให้มันเต็มจนเบิดเนาะ ผมก็ทำการแทงขอบให้มัน ทรายลงเต็มเบิดแล้วล่ะครับ ทรายลงเต็มขอบเบิดแล้วก็ อย่างที่เห็นนี่แหละครับซ่อมไว้ เฮ็ดไปนำใส่ไปนำซ่อมไปนำ ก็ไคกว่า ปล่อยให้มันแตกเลยเนาะ ครับ มันก็ดีถามว่ามันดีกว่าเตาดินบ่ ผมก็ว่ามันส่ำกันกับเตาดินนั่นนะครับแต่ว่าตัวนี้มันบ่ต้องปั้นเนาะ อีกอย่างหนึ่งพื้นที่เรามันเป็นพื้นที่ดินทรายเนาะครับเนาะ นาเรามันเป็นนาดินทราย ในการหาพื้นที่ที่มาเฮ็ดเตาแบบนี้มันบ่มีเนาะครับเนาะก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดจั่งซี้แหละครับ เนื่องด้วย พื้นที่เรามันบ่เอื้ออำนวยในการปั้นเตาเนาะ ดินดากเราก็หายากดินโพนเราก็บ่มีแล้วเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่า เขาเจ้าก็ดันโพนถิ่มเฮ็ดไร่นาเบิดซุหม้องซุบ่อนแล้วเนาะครับเนาะนี่บรรยากาศบ้านนานะครับเนาะ ทางพู้นก็โพนบ่มีเหลือแล้วครับบ่มีโพนเหลือแล้วนะ อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่นาเด้อ อยู่นาแต่ว่านาตีนบ้านนะครับ ครับประมาณนี้ครับโดยรวมก็ เผาเตานี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผมยืนยันเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรา เฮาบ่มีขี้เถ้าเลยเนาะบ่มีขี้เถ้าแม้แต่น้อยมีอยู่ตรงหน้าเตาหน่อยนึงแต่ก็ถือกะ ถือว่าก็บ่หลายเนาะถือว่าประสบความสำเร็จ อ่ะ ก็เผาเตาแรกก็บ่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่มันมันมันไหม้บ่เบิดเนาะเตานี้ก็ถือว่าไหม้เบิดดี แสดงว่าเราก็เริ่มจะเข้าใจหลักการในการเผาของมันแล้วล่ะ สำหรับเตาเตาบ่อซีเมนต์เนาะ จบคลิปไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเตาหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับผม